ครับ วันนี้ได้มีโอกาสแวะเวียนเข้ามาที่ Cover ทองหล่อซอยสิบแปดนะครับ ที่เราเคยทำไปแล้วฮะก็ประมาณ สามสี่ เดือนแล้วนะฮะ ผ้าใบโปร่งแสงโซลาร์วิว ติดท้ายรถยนต์กันขี้นกร่วงลงมาใส่รถยนต์ของลูกค้าของผู้พักอาศัยแต่ละคนแต่ละคนนะครับ อ่ะแล้วก็อดถ่ายทำชัตเตอร์ เนี่ยฮะพอดีวันนี้เขามาทำ มาหาลูกค้าที่จะทำกรงนกตะข่ายกันนกนะครับ ก็อดที่จะชัตเตอร์ถ่ายทำให้ลูกค้าได้เห็นนะฮะเนี่ยนะฮะ คอนโดทั่วไปควรทำอย่างนี้นะครับแต่ก็ เอ่อพอมาเห็นแล้วนะครับปีอยู่ตัวหนึ่งนะฮะการงานมันก็เป็นเรื่องของธรรมดา นะครับอาจจะมีข้อผิดพลาดของพนักงานก็ยอมรับนะฮะว่าติดตั้งอาจจะผิดพลาดนะครับ มีหลุดอยู่ผืนหนึ่งครับมาเห็นแล้วก็อดที่ทางนิติยังไม่ได้แจ้งหรอกครับ นะฮะ ก็เดี๋ยวบ่ายๆนี่สั่งให้ช่างเข้ามาทำเลยติดตั้งให้สำหรับลูกค้า นะครับ ก็ถ้าได้มีโอกาสแล้วก็ยังไงก็ไม่เคยทิ้งลูกค้าครับ นะฮะศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก เก้า เก้า หก ศูนย์ สี่ครับ ยังไงยินดีรับใช้ยินดีบริการนะฮะไม่ได้ทอดทิ้งมีโอกาสนะฮะถ้าผมผ่าน นะ ไม่ขาดความรับผิดชอบอย่างแน่นอนครับนะทุกสายงานช่างเลยครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก เก้า เก้า หก ศูนย์ สี่ ปรีชาคอนสตรักชั่นครับเนี่ยผ้าใบกันขี้นก Cover ทองหล่อซอยสิบแปดนะครับ ก็คอนโดทุกท่านทั่วไปฮะนี่เห็นไหมฮะผมถ่ายทำ นี่นะครับถ้านกมาเกาะระเบียงแล้วขี้ลงมาใส่รถก็อย่างที่ว่าล้างรถมา ลงแว็ก เคลือบแก้วซะอย่างดีแต่นกมาขี้ใส่ แหม ใช้คำว่ามันเจ็บใจเจ็บใจจริงๆนะครับแต่ห้างออกได้ครับปรึกษาได้ครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก เก้า เก้า หก ศูนย์ สี่ ปรีชาคอนสตรักชั่นครับ อ่านะครับ รับผิดชอบได้ในส่วนรับผิดชอบ ก็ไม่ได้ถึงพูดคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่อย่าลืมเราครับออฟฟิศก็ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ สองทุกสายงานช่างจริงๆครับผมวันนี้ก็เข้ามานะฮะด้านบนนู่นนะฮะตึกเนี่ยฮะตึก อี เนี่ย จะมาทำตะข่ายกันนกกันนะครับ นะครับเรียกใช้เรียกหาได้ครับโอเคนะครับ สวัสดีครับ